สวัสดีค่ะทั้ง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้เราก็มาเบิ่งตัวเลขหลังหวยออกเนาะค่ะเนาะว่าสำนักใดเขาแน่ เจ้ลำไยก็ได้ปล่อยไปก็บ่มีหลายสำนักดอกค่ะก็มีเด็ดๆทั้งนั้นล่ะค่ะมีอยู่สี่ห้าสำนักเนาะที่ได้แนวทางมา ก็จะมีของหลานสาวเมืองนอกแล้วก็จะของอิสราเอล ปู่ขุน ก็จะเลขมีที่มาก็จะเป็นของ สูตรคำนวณเจ้ลำไยล่ะค่ะสูตรคำนวณที่หลานสาวเพิ่นให้มาคำนวณเนาะ ค่ะเฮามาเบิ่งตัวเลขชุดแรกล่ะค่ะของหลานสาวเมืองนอกค่ะ ค่ะชุดแรกหลานสาวเพิ่นให้มา เพิ่นให้มา เมื่อก่อนหวยออกนี่ล่ะค่ะเช้าวันหวยออกเพิ่นก็ให้มาล่าสุดอยู่ค่ะ ให้มาช้าแหน่จักหน่อยเนาะบางท่านบางคนก็สิบ่ทันเห็นตัวเลขล่ะค่ะเพราะว่าเพิ่นให้มาช้ามื้อหวยออก เลขวิ่งบนของเราให้มาวิ่งสองค่ะ เข้าเข้าเต็มๆล่ะค่ะสองหกเนาะเลขวิ่งแต่เพิ่นให้มาแต่สองห้าค่ะ ให้มาสองหนึ่งสองห้าสองเจ็ด ข้ามสองหกไปค่ะข้ามสองหกไป แนวทางเลขของเราก็ถือว่ามาเด็ดๆล่ะค่ะเพิ่นให้มาสามคู่ ส่วนชุดล่างเราให้มาวิ่งเจ็ด จับมาให้ ห้าเจ็ดหกเจ็ดค่ะ เลขมันก็ออกเจ็ดแปดเนาะค่ะเลขล่างออกเจ็ดแปดค่ะเลขล่าง เขาเลขวิ่งอยู่ค่ะแต่เพิ่นไม่ได้จับคู่มาให้หลายเนาะ จับหลายก็สิว่าหลายตัว อันนี้ก็จะเป็นเลขฝันเพิ่นค่ะเลขฝัน นี่ก็จะเป็นเลขสามตัวสูตรคำนวณเพิ่นล่ะค่ะเลขสามตัวเพิ่นเนาะห้าสองหนึ่งค่ะ กับบ่มีสองหกค่ะอันนี้ก็จะเป็นสามเจ็ดสองค่ะ พลาดไปอย่างละแต้มเนาะอันนี้ห้าสองอันนี้เจ็ดสองค่ะบ่มีหกสอง ลดไปแต้มหนึ่งค่ะเลขสามตัวแล้วให้มาเลขฝัน สี่สองสี่ เลขสามตัว เลขสามตัวบนรัฐบาลก็ออกหกสองหกเนาะค่ะ ของเราเป็นสี่ค่ะ เกือบแตกสามเนาะค่ะเนาะตรงกลางเนี่ยก็มาตรงลักอยู่ค่ะเลขสองมาตรงลักอยู่ สูตรของหลานสาวก็ถือว่าสุดยอดล่ะค่ะสมซาสมลืออยู่เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมอย่าพลาดล่ะค่ะตามต่อเพิ่นคลิปต่อไปค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ให้มาซาแหน่จักหน้อยล่ะค่ะเลขหลานสาวเพิ่นก็ให้มาซาอยู่ ถ้าเพิ่นให้มาเร็วก็สิไคอยู่เนาะค่ะเนาะก็สิ ได้พิจารณาไปนำกันหลายๆค่ะเพิ่นให้มาซาแหน่จักหน่อยก็ สิทันอยู่ดอกค่ะท่านใดติดตามไว้ค่ะติดตามไว้เฮาก็สิบ่พลาดเนาะค่ะเนาะมาซาเฮาก็ได้เบิ่งคือเก่า ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่ หลานสาวเพิ่นมาให้ให้เกลำไยมาคำนวณล่ะค่ะ เกเจ้ลำไยคำนวณออกมา ได้เลขบนสามเนาะค่ะ เดี๋ยวสิคำนวณเบิ่งคักๆค่ะ เลขวิ่งมาบ่คือกันกับของเราค่ะ ตัวบน ของเพิ่นมาสองเข่าของเกลำไยก็หลุดไปล่ะค่ะ สุดบน แต่สุดล่างเลขวิ่งมาเจ็ดคือกันค่ะ เลขวิ่งมาเจ็ดกระเด็นเจ็ดล่ะค่ะ เกลำไยจับมาให้ศูนย์เจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดเนาะ วงกลมให้พร้อมเรียบร้อยล่ะค่ะ สุดแรกที่ปล่อยไปศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดหกเจ็ดค่ะ วงกลมให้สามคู่ เข้าค่ะ เลขจับคู่มา เบิ่งในสูตรตารางคำนวณเพิ่นล่ะค่ะ มันมีตัวนี้ก็เลยจับมาให้ แต่โค้งสุดท้ายก็ตัดออกไปให้มันเหลือหน่อยค่ะ ตัดออกไปก็เลยหลุดไปล่ะค่ะ สุดโค้งสุดท้ายเกลำไยตัดออก สุดแรกก็ได้ปล่อยอยู่ค่ะเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะ แต่สุดโค้งสุดท้ายนี่ ตัดเจ็ดแปดออกค่ะ สุดโค้งสุดท้าย ตามสูตรของมันก็มีสี่ล่ะค่ะ ตามสูตรที่เบิ่งในตาราง เลขสามตัวค่ะ เลขสามตัวกับบ่มีเนาะค่ะเนาะหลุดไปล่ะค่ะ เลขหน้าเลขหลังกับบ่มีค่ะ ของเกลำไยค่ะ แต่เลขวิ่งนี่มานำกันค่ะ เดี๋ยวออกเลขออกแล้ว เดี๋ยวเกลำไยคำนวณให้ต่องวดค่ะ เอาไปเบิ่งนำกันเนาะเลขวิ่ง เพื่อของเรามาล่าสุดค่ะ ของเรามาซาในจักหน่อยเฮาก็เบิ่งของสูตรของเพิ่นไปก่อนค่ะ สุดนี้ก็จะเป็นของหลานชายทางอิสราเอลล่ะค่ะ อันนี้จะมาจากเมืองนอกเนาะค่ะเนาะสุดอิสราเอลค่ะ ค่ะ สุดจากอิสราเอล สุดจากอิสราเอลก็วิ่งบนมาสามกับหกล่างมาเจ็ดค่ะ ล่างมาเจ็ดเพิ่นก็จับคู่มาให้อยู่ค่ะหกคู่รูดเจ็ดเพิ่นล่ะค่ะศูนย์เจ็ดเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดค่ะเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเนาะเข้าเจ็ดแปดค่ะ แต่บ่ได้อยู่ในวงกลมก็ถือว่าจับคู่มาให้แม่นอยู่ค่ะ จับคู่มาให้ค่ะ เลขสามตัวเล่าศูนย์เจ็ดแปดค่ะ ตัดออกมาจากสามตัวเนาะมันก็จะตัดออกมาจากนี่แหละค่ะสองห้าสามห้าเนาะตัดออกมาจากเลขสามตัวของทางอิสราเอลล่ะค่ะสุดนี่เลขอิสราเอลเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดค่ะ เข้ามาตลอดเนาะเข้ามาตลอดค่ะแนวทางของเพิ่นอันนี้ก็จะเป็นเลขศาลปู่ตาผาขาวอยู่อยู่หน้าล่ะค่ะศาลปู่ตาผาขาวเนาะเกลำไยไปจุดธูปเลขธูปก็เรียงลงมาแบบนี้ล่ะค่ะหกสามสี่ค่ะก็บ่ได้ก็บ่ได้ลดแต้มลงมาเนาะเลขมันออกก็เลยจับคู่มาให้หกสามสี่สามสี่หกค่ะ เลขก็มาออกสองหกค่ะก็ถือว่าหลุดว่าพลาดไปเนาะแต้มหนึ่งค่ะของปู งวดก่อนไปจุดธูปเพิ่นก็ได้มาสี่ศูนย์ค่ะเลขก็มาออก สามศูนย์ค่ะศูนย์สามเนาะงวดก่อนนี่ได้มาสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ เลขก็มาออกศูนย์สามค่ะของปูตา ของปูตาเนี่ยก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะลดลงแต้มหนึ่งค่ะของปู ค่ะ ชุดนี้ก็จะเป็นเลขมีทีมาล่ะค่ะเลขมีทีมาเนี่ยก็ วิ่งบน สามกับหกล่ะค่ะเขาเลขหกอยู่เนาะเลขวิ่งเนาะ แต่ว่าจับมาแต่สามหกค่ะบ่มีสองหกค่ะของเรา จับมาแต่สามหก วิ่งหกล่ะค่ะสามกับหกวิ่งล่างเจ็ด วิ่งล่างเจ็ดจับคู่มาให้บ่มีค่ะจับคู่มาให้บ่มีเจ็ดแปดค่ะ มีแต่เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดค่ะ เจ็ดหกเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดค่ะ เจ็ดแปดบ่มี ค่ะ ชุดสามตัวกับบ่มีเนาะค่ะของทั้ง เลขมีที่มาล่ะค่ะชุดนี้ก็ ถือว่าเขาเลขวิ่งล่ะค่ะเขาเลขวิ่ง เลขวิ่งของเราเขาอยู่ค่ะ ชุดนี้ก็จะเป็นของปูขุนค่ะ ปูขุนไหมาเลข ชุดเต็มเพิ่นล่ะค่ะชุดเต็มเพิ่นเลขวิ่งเพิ่นมาเก้ากับแปดค่ะเลขวิ่งเก้ากับแปด เพิ่นกระจับคู่มาให้เพิ่นกระเน้นเป็นหลักเก้าพี่ล่ะค่ะ เก้าห้าเก้าแปดเนาะเลขมันออกเจ็ดแปดค่ะ เลขออกเจ็ดแปดแล้วก็เน้นหลักเก้าโซ่สองคู่ ค่ะ หลักแปดมาเจ็ดแปดค่ะเพิ่นจับมาอยู่ค่ะแต่เพิ่นบ่ได้เน้นค่ะเจ็ดแปดแปดเจ็ดเล่า เป็นตัวร่องค่ะเพิ่นบ่ได้เน้น เพิ่นเน้นไปที่เก้าแปดเนาะสองคู่ของปู ค่ะ แนวทางสุดเต็มก็มีตลอดล่ะค่ะแต่บางเทื่อมันบ่ได้อยู่ในตัวเน้นค่ะ อันนี้ของปูกับเขาเจ็ดแปดแปดเจ็ดล่ะค่ะสุดเต็ม สุดล็อกเงินล้านของปูสุดล็อกเงินล้านของปู วิ่งหกบน หกล่างค่ะ จับคู่มาให้ก็มีแต่สามหกเนาะค่ะ สองห้าสามหกบ่มีสองหกค่ะของปู ข้างล่าง ก็มีแต่ห้าเจ็ดค่ะหกแปดค่ะ หกแปดตัวร่อง เลขมันก็ออกเจ็ดแปดเนาะค่ะของปู ปูจับมาให้เป็นหกแปดค่ะ ห้าเจ็ดหกแปดค่ะก็ถือว่าลดไปละค่ะของปู เขาแต่เลขวิ่ง สุดต่องวดเจลำไยก็ได้ปล่อยของปูอยู่ดอกค่ะก็ลืมเนาะบ่ได้เอาตัวเลขติดมานำค่ะ สุดต่องวดของปู เดี๋ยวจังใดได้ตัวเลขก็จะเอามาปล่อยต่องวดของปูเด้อค่ะเด้อสุดปูขน เอามาปล่อยต่องวดให้เบิ่งเนาะจังค่อยเบิ่งนำกันค่ะ สุดต่องวดปูขน ค่ะ ชุดของหลานสาวก็ได้เบิ่งนำกันล่าสุดเนาะค่ะ บางท่านบางคนบ่ได้เบิ่งค่ะก็เสียดายอยู่ค่ะเลขเล่า เขาเต็มเต็มทั้งบนทั้งล่างค่ะเลขวิ่งค่ะ อันนี้ชุด ของหลานสาวเมืองนอกล่ะค่ะ สุดยอดอยู่ค่ะ บนกับเขาล่างกับเขาแต่ว่าจับคู่มาบ่เขาซื่อๆเนาะค่ะเนาะของเราสุดยอดค่ะ อันนี้เจ้ลำไยได้สูตรของเพิ่นมาเพิ่นแบ่งสูตรมาให้คำนวณมากับเขาเต็มๆล่ะค่ะ อันนี้ตัวเลขในตารางเนาะจับมาค่ะ เขา แต่ว่าสุดบนพลาดไปค่ะ เดี๋ยวคำนวณใหม่ค่ะ เดี๋ยวเจ้ลำไยคำนวณให้ต่องวดเด้อค่ะเด้อหลังสรุปสุดนี้แล้ว เดี๋ยวเราตามต่อกันเนาะค่ะเนาะ สิคำนวณตัวเลขให้ค่ะ สิมาตัวใดก็จังค่อยเบิ่งของหลานสาวใส่กันอีกเทื่อนึงเนาะเจ้ลำไยลงตัวเลขให้ก่อนค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ ก็จะขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อตามต่อกันใหม่ค่ะงวดหน้าหากท่านใดพลาดแล้วก็ ว่ากันใหม่ค่ะ คลิปหน้างวดหน้ายังมีเนาะค่ะเนาะต่อไปก็ขอให้โชคให้หมานเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ